คดีเด็ด
คดีนี้ไปดูเรื่องหวาดเสียวที่เสียวซะ
สวัสดีค่ะดิฉันพนิตาชัยสาครนะคะตำแหน่งนักพัฒนาสังคมชำนาญการสำนักงานเขตปทุมวันค่ะเจ้าหน้าที่เราไป survey นะคะสำรวจเส้นทางเพื่อที่จะจัดอบรมสัมมนาก็มีอุบัติเหตุนิดเบรกขัดข้อง
คุณเจ้าหน้าที่ขับรถออกต่างจังหวัดสำรวจเส้นทางจะไปจัดสัมมนาระหว่างทางเบรกแตกครับท่าน
เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกไม่อยู่วะเบรกไม่อยู่
ทางลงเขาด้วยอ่ะตายตายตายงานนี้มีตายแล้วครับ
เอ็งไปทำอะไรผิดกับเจ้าป่าเจ้าเขาวะเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยทำไงดีวะทำไงดีเฮ้ยบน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 อะไรวะบนไข่บนไข่
เออบอกท่านบอกท่านท่านจะได้ช่วย
เจ้าป่าเจ้าเขาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยช่วยรถลูกสาวหยุดเถอะถ้ารถลูกสาวหยุดเนี่ยลูกสาวจะถวายไข่สองฟอง
บนสักเท่าทุนเลยโอ้โหน้อยเหลือเกินจะป่าที่ไหนจะมาช่วยล่ะครับ
ถ้ารถลูกสาวหยุดเนี่ยลูกสาวจะถวายไข่สองฟองเฮ้ยทำไมมันน้อยขนาดนี้เอาก็คิดไม่ออกดีหว่าเฮ้ยเพิ่มสิเพิ่มอีกเพิ่มอีกเอาสามฟอง
เพิ่มอีกตั้งหนึ่งเยอะเหลือเกินโอ้ยชีวิตเฮ้ย
เจ้าของครับถวายสองร้อยฟองครับ หยุดไหมหยุดไหม
ยังยังยัง
ไม่ไม่หยุดไม่เพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีกสองพันฟอง
เออเอาไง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 
ไม่หยุดไม่หยุดไม่แหกแหกโค้งแหกโค้งไม่เพิ่มอีก
ว้ายหลุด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 ถนนแล้วเฮ้ย
สองสองหมื่นฟองสองหมื่นฟอง
หยุดว่ะเฮ้ยเยี่ยมเจ้าป่าช่วยจริงๆเฮ้ยแต่สองหมื่นฟองเนี่ยยังไง
โอ้โหหมื่นฟองเรารอดแล้วพี่เรารอดแล้วยอด รอดแล้วพี่อ่าเออเออแม่ค้าครับไข่นี่ขายใบเท่าไหร่ครับ
สี่บาท
สี่บาทใช่ไหมสี่คูณสองหมื่นสี่สองเป็นแปดหมื่น แปดหมื่น
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ฮะแปดหมื่นโอ้โห รถชนซ่อมยังน้อยกว่านี้เลยอีกทางเนี่ยผมก็ห่วงเจ้าป่าเหลือเกินครับคอเลสเตอรอลเนี่ยจะขึ้นเอาถ้าโดนไปถึง สองหมื่นฟองเนี่ย
ถวายไข่ต้ม สองร้อยฟองก็ยังไม่ยอมหยุดสองพันฟองแล้วกันก็ยังไม่หยุดอีกเอาถ้างั้นสองหมื่นฟองก็แล้วกันพอสองหมื่นฟองปุ๊บรถหยุดปรากฏว่าไข่ราคาสี่บาทฟองหนึ่ง สองหมื่นฟอง สองหมื่นฟองคูณเข้าไปแล้วก็หงายท้องตึงเลยบ่
ถ้าไข่ไก่แพงขอให้เปลี่ยนเปลี่ยนจากไข่ไก่เป็นไข่กบ
ขอขอบคุณคุณพันนิตาชัยสาครนักพัฒนาสังคมชำนาญการสำนักงานเขตปทุมวันเจ้าของเรื่องถวายไข่สองหมื่นฟอง
คดีเด็ด